สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับช่องเจ้พรเต่างอยเด้อค่ะมื้อนี้บรรยากาศ อ่านยามเช้านะคะ สามโมงเช้าเก้านาฬิกา เวลาพอประมาณเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะตีสามตีสี่มื้อนี้เจ้พรก็เลยพา เอฟ ซี นะคะเพิ่นอยากมาเบิ่ง อัน ต้น กระเฉดน้ำหลังบ้านนะคะสามีไปไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักเอ้ยผักเออ นี่นะคะ มีต้นหมักเหมาแล้วนะคะนี่ หมักเหมาบ้านเจนะคะปลูกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกครับเกิดขึ้นธรรมชาติก็เป็นเหลืองๆนี่แหละค่ะ หมักเหมาหมักเหมา มาเบิ่งบักกะเฉดน้ำนำนะคะบัดนี้ โอ้ยเก็บไปใส่ส้มตำกันนะคะ แม่เอ้ยแม่เรา วันแม่มาแล้วนะคะเจ้พรก็คิดฮอดแม่อยู่วันแม่ก็ บ่มีพรหยังให้ เงินคำกำแก้วกะ ไปนำโควิดหมดค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะทางผลส่งข่าว ส่งข่าวนี่เด้อค่ะเด้อ นี่อันผักบุ้งแก้วค่ะนี่ อันซื้อมาจากตลาดละย่าเพิ่นโยนลงนะคะนี่กำลังออกปรุงอยู่ค่ะเห็นบ่ นี่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เวลาเจอยู่ฝนตกหรือว่าเก็บผัก เจก็สิร้องเพลงนะคะ แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปลเลเล แม่เราเฝ้า เรโอ้ยพี่น้อง เก็บผักบุ้งนำกันนะคะใช้ไปใส่ส้มตำส้มตำมะระกอส้มตำเหยาะน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอาก้อยใส่น้ำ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 เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อชิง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  บรรยากาศนะของเรา เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องเอ้ยผมดูนะคะ กินหน่อยแซ่บหน่อยกินหลายแซ่บหลายเก็บก็เอาคู่มือค่ะประหยัดไปนำ ค่าใส่จ่าย ไปอยู่ละแวกหลังแถวอันพิกัด อันบ้านเจ้พรอย่ามาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเจ้พรจะพามาเก็บ แม่กฐินเอ้ยโอ้ยบ่เคยแม่กฐินน้ำแม่เกษตรน้ำ อยู่ข้างสระเรา เก็บมันไปค่ะ เห็นปะ หนึ่งสองสามสี่ยอด ใส่ส้มตำแกงส้มก็ได้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นมาอยากมาเบิ่ง พูดค่ะเริ่มออกดอกแล้วพี่น้องเห็นปะ น่ะ ออกดอกแล้ว กินได้คือเก่าค่ะพี่ ฟังสาก็ได้ ลงไปเลือกหลายสิพลาดค่ะ อ๋ออย่าลืมกดติดตาม ช่องเจ้พรเต่างอยเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเจ้พรสิพาลงไปพญาเต่าเนาะ ลงไปพญาเต่าพญาเต่าพญาเต่า วังหันกา เลขเนาะค่ะหมาหน่อยออกลูกกันสองหาโตเนาะตายสองโตเหลือสาม ผัวบอกว่าให้ซื้อสองสาม ว่าไม่ได้ซื้อจ่อยพี่น้องลืมบอก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เจพัดมักเจ็ดเด้อพี่น้องเลย เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ด โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อว่าพี่น้องพ่อว่า หาบางซอยกันวะนะ โอ้โหโหโอ้โหคุณนาย เอา กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเจ้พรเต่างอยเด้อค่ะเด้อ กฐินน้ำกฐินกฐิน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า มาเด้อค่ะ